อ่ะมาเดี๋ยวจะมาบอกว่าเวลาที่มันเกิดผิดที่เนาะ PA หรือ Pin มันเกิดผิดที่มันมักจะมีเอฟเฟกต์ยังไงนะคะอ่ะมาดูตรงนี้นะ เห็นไหมขาหยั่งใส่แนวต้านก็คือกรอบราคา 70 กรอบราคา 70 เป็นแนวต้านนะคะทุกคน เวลาที่ขาหยั่งเกิดเนี่ยมันต้องเกิดที่แนวรับ ทีเนี้ยตัวเนี้ยค่ะ มันเอาหัวโหม่งต้านเนาะ ส่วนใหญ่โหม่งต้านไม่ขึ้นค่ะ แล้วสรุปสุดท้ายมันก็รวมกันเป็นอะไรคะ เป็น PA sell ทันที PAT 2หรือ 3 ก็ได้ เช่นเดียวกันกับฝั่งของฝั่ง buy นะคะ เห็นไหมว่าทีแรกเนี่ยหลายคนเนาะตอน1 ทุ่มอะเตือนไปแล้วว่า แท่งนี้ระวังให้ดี มันอาจจะเป็นการกลับตัว เพราะว่ามันเอาหัวโหม่งที่แนวรับ เห็นไหมนี่คือแนวรับ แล้วเป็นแนวรับของ week ด้วยนะคะพอเวลาแนวรับ week เนี่ย เดี๋ยวเสร็จตรงเนี้ยจบ5 ทุ่มมันจะกลายเป็น PA buy PAT 3ทันทีใช่ไหมเออ แล้วทีเนี้ยปัจจุบันเนี้ยใน time frame ใหญ่อะค่ะทุกคนมันลงมาเยอะแล้ว คือมันลงมาตามรอบของเขาอะเยอะแล้วเห็นไหมดูที่ time frame day day แดงทุกวัน แดงทุกวัน แดงทุกวันนะคะ มีโอกาสที่กราฟวิ่งกลับเข้ากรอบ เพราะว่าตรงนี้คือ trend line ของ day ซึ่ง day เขาอยู่ในลักษณะของการ sideway up ใช่ไหมคะ แล้วมี week ที่เป็น buy คุมอยู่ day ตอนนี้ลงมาเก็บรอบสวิงวันจันทร์นะคะ เราอาจจะได้ day buy ด้วย จริงไหมเออ แล้วทีเนี้ยเวลาที่กราฟค่ะ เขามีการเกิด PA เนาะ เออ อย่างเนี้ย Pin เกิดผิดที่มันก็จะกลายเป็น PA ให้เราทันทีนะคะ แล้วก็กราฟอยู่ในบริเวณกรอบ sideway จริงไหม เนี่ย H1 ก็ทำเหมือนกัน อ่ะ Pin พวกนี้ค่ะทุกคน มันมักจะกลายเป็นการรวมร่าง เห็นไหม อันนี้รวมร่างกันเป็น PAT ไหน PA sell PAT 3เนาะ รวมร่างกันอีกรอบนึง ตอนนี้ H1 ก็อาจจะเป็น sell อ่ะ buy PAT 2หรือ PAT 3ก็ได้ แบบเนี้ยพวกชุดเนี้ยเราต้องรออย่างน้อยๆเนี่ย H1 รอ confirm แท่งเทียน 2 ถึง 4 แท่ง เพื่อแบบพวกนี้ค่ะ เวลานั้นอ่ะเขาจะรวมร่างกัน เวลามันอยู่ในกรอบ กรอบไหน sideway อ่ะ นี่คือขยายความในเรื่องของที่เวลา PA เกิดผิดที่ หรือเกิดการสร้างชุดกลับตัวนะคะ มันจะมีพวกเนี่ย Pin หรือ PA ต่างๆ ที่มันเกิดอยู่ผิดที่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาจะเรียกว่า fake sig หรือ sig หลอกนั่นเองนะคะ